สวัสดีครับพี่น้องพบกับสวนเกษตรบ่าวนนท์นี่คือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ เฮ้ย เมื่อย มีเรื่องมานำเสนอพี่น้องคือเก่านะครับพี่น้องก็คือ บ่าวนนท์ปลูกพริกดำไว้เนาะครับก็เลยสิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งว่าความคืบหน้าของพริกดำนี่มันไปถึงไสแล้วเนาะครับเพราะว่า ปลูกไว้มันก็กำลังงามครับพี่น้องแต่ว่า มันก็กำลังสิเป็นดอกเนาะ กำลังสิเป็นดอกแล้วก็ ดอกเขานี่ สิเป็นสีอิหยังนั่นเดี๋ยวเราจั่งไปติดตามกันเนาะพี่น้องเพราะว่า ก็ โอ้ยุงก็หลายๆพี่น้อง มันก็งาม งามเนาะครับแต่ว่าอันนั้นก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกร่องหนึ่งที่กำลังเป็นดอกแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็ กำลังปลูกเนาะพี่น้องก็ปลูกไว้หลายอยู่ประมาณ 200-300 ต้นแต่ว่าแปลงที่กำลังเป็นดอกที่พรวนดินแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็กำลังงามเนาะพี่น้องก็เลย ได้สิมารีวิวอวดพี่อวดน้อง เพื่อผู้ใดสนใจเนาะครับ ก็ รอให้มันเป็นเม็ดก่อนเนาะพี่น้องเพราะตอนนี้มันกำลังออกดอกแต่ว่า มันก็จ่อเม็ดน้อยๆแล้วล่ะครับพี่น้องจ่อเม็ดน้อยๆดำๆเนาะ ป่ะพี่น้องเฮาไปเบิ่งกันว่า โอ้ยยุงนี่มาหลายกว่าบาดเด้อโลแท้ เรื่องฝนก็สิตกเด้พี่น้องนี่ แดดๆบดๆอันนี้ท้ายใต้ต้นบักกระท้อนพี่น้องยุง <laughs> ยุงมันเลยหลายโพด นะป่ะพี่น้องเข้าไปเบิ่งกันเดี๋ยวบ่าวนนท์สิพาไปเบิ่งอยู่สวนตารางเนาะครับพี่น้องว่า ต้นมันสิเป็นจังไดป่ะพี่น้องครับพี่น้องนี่คือพริกดำเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิเบิ่งคักๆครับ มีผู้ใดสนใจบ่เนาะพี่น้อง พริกดำเลยเบิ่งได้พี่น้องดอกเขาสิเป็นสีม่วงเด้พี่น้องเห็นบ่ เนี่ยครับ ดอกก็เป็นสีม่วงนะ กำลังสิเป็นดอกครับพี่น้อง เห็นบ่ สวยครับ สวยสามพรามเก้านะครับนี่ครับ มีหลายต้นครับพี่น้องเห็นบ่คุณ เป็นแถวอยู่อันนี้ประมาณจัก 80-90 ต้นแล้วพี่น้อง เนี่ย กำลังสิเป็นดอก เนาะ มีผู้ใดสนใจพันธุ์บ่ครับ เดี๋ยวครับมันเป็นหน่วยหรือเป็น เม็ดพริกเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวนนท์สิมาถ่ายเบิ่งอีกทีนึงแต่ว่า ตอนนี้ก็ให้เบิ่งดอกกันไปก่อนนะพี่น้องเห็นบ่ หมู่บ้านบ่าวนนท์เพิ่งใส่ปุ๋ย ปุ๋ยเป็นปุ๋ยไอ้อันนี้เด้อพี่น้องบ้านปุ๋ยเคมีเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยปรับปรุงดินนะครับเพราะว่าดินนี่เขาสิเป็นดินทราย เนี่ยครับเห็นเม็ดปุ๋ยอยู่นี่ครับเม็ดดำๆนี่ครับ เป็นปุ๋ยปรับดินปรับปรุงดินเนาะพี่น้อง เนี่ยครับกำลังเป็นดอกอันนี้เป็นหน่วยไปบุญนี่ นี่ครับกำลังสิเป็นหน่วย อันนี้กำลังสิเป็นหน่วยเห็นบ่พี่น้อง นี่ เม็ดเขาสีดำๆ เนาะครับ หลายอยู่พี่น้อง กำลังจะเป็นดอกนะ กำลังจะได้เก็บเม็ดพันธุ์แล้ว เนี่ยครับ สวย เนี่ยก็กำลังสิเป็นดอกครับพี่น้อง กำลังจ่อดอกเนาะพี่น้อง หลายหลาย ไปทีละต้นเลย ต้นนี้ก็เป็นตาบ่รอดแต่พี่น้องมึงดู เนี่ยครับ บ้านดอกเขาบานงามๆ ครับ หมู่บ้านยามแลง สวย เนี่ยครับ เนี่ยครับ เป็นต้น บ่าวนนท์ผมก็มาลิดแต่งกิ่งให้เขาครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกบานดอกสีงามครับพี่น้อง คันมันเป็นหลายๆ นี่แฮ่งสีงามเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่าวนนท์บ่ทันได้ เดี๋ยวคันมันเป็นคักๆ นี่บ่าวนนท์สิถ่ายรูปให้เบิ่งอีกทีหนึ่งกับเม็ดมันเด้อพี่น้อง เม็ด ตอนที่เป็นหน่วยเป็นเม็ด เนี่ย ต้นนี้ร่วงแล้ว เนี่ยครับ อันนี้เขาร่วงแล้วครับพี่น้อง ร่วง แต่ว่าเขาเป็นเม็ดแล้วเนี่ยครับ พอเป็นเม็ดแล้วเขาสิร่วงออกเนาะพี่น้อง เนี่ยเป็นเม็ดละ เป็นเม็ดแล้ว อีกประมาณจักอาทิตย์หนึ่งก็สิเห็นแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าร่วงหลายแล้วครับนี่ ต้นนี้หมู่บ้านหดน้ำก็ยังดีๆ อยู่ครับพี่น้อง เนี่ยมันเป็นเม็ดแล้วครับ เป็นหน่วยละ เป็นหน่วยแล้วพี่น้อง เป็นหน่วยแล้วล่ะ บ่เกินอีกจัก 4-5 มื้อก็สิเห็นหน่วยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเห็นหน่วยแล้วบ่าวนนท์สิถ่ายเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ เพราะมันสวยจริงๆ ต้นพุ่มมันสิสูงเด้พี่น้อง อันนี้เขาก็ปลูกเนาะ นี่ครับ ถ่ายดูข้างหน้าข้างหลังนะครับ ประมาณทั้ง 70-80 ต้นแหละครับพี่น้อง ปลูกไว้พอเอาพันธุ์นะพี่น้อง เห็นบ่ ใบมันร่วง ร่วงมันก็สิออกดอกพี่น้องนี่ ออกดอกงามครับ นี่ครับ อันนี้มันเป็นหน่วยแล้วเด้พี่น้อง นี่เห็นบ่ พอมันร่วงออก นี่ มันร่วงออกก็เป็นหน่วยบ่พี่น้องนี่ หน่วยน้อยๆ จอๆ นี่ครับ จออยู่หน่วยน้อยๆ เนาะ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เด้อครับพี่น้อง สำหรับพริกดำ พริกดำนี่เป็นพริกที่ต้นกำเนิดมาจากจังหวัดระยองเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวคันมันใหญ่มันงามกว่านี้อาจสิดูดีกว่านี้เนาะพี่น้อง อันนี้เฮาก็ปลูกได้ประมาณเดือนกว่าๆ นะพี่น้องเนาะ เพาะเม็ด แล้วก็เอามาลงหลุมครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่ กดให้กับสวนเกษตรบ่าวนนท์เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆ บ่าวนนท์สิเอามาลงให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกคือเก่าเนาะครับพี่น้อง สังเกตดอกดูครับ งามงามเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม